ยายตึงพามากินมะม่วง พริกกับเผ็ดได้ใจ มะม่วงกับเปรี้ยวได้ถึงใจจ้ะพี่น้อง สุดยอด ดึงจนรุดจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายดึงจนรุดอ่ะโอ้ยเนาะเอามาเอามามาอันนี้นี่นี่ อ่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึง ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ชัดเจนบ่พี่น้อง อืม ครับ <coughs> ซื่นเลยพี่น้อง ต้องอย่าสับด้วยพี่น้อง <laughs> อืม พี่น้องจ๋า เนาะ ยายตึงพามากินมะม่วง พริกกับเผ็ดได้ใจ มะม่วงกับเปรี้ยวได้ถึงใจจ้ะพี่น้อง สุดยอด <coughs> อ่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึง ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ <coughs> ซื่นเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินมะม่วงด้วยกันจ้ะ มาเด้อพี่น้อง กินมะม่วงด้วยกันจ้ะ น้าตึงก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมคลิปยายตึง ยายตึงบ่ได้เอาน้ำมากินน้ำที่พี่น้อง ต้องอย่าสับด้วยพี่น้อง <laughs> อืม พี่น้องจ๋า ยายตึงบ่ได้เอาน้ำมากินน้ำที่พี่น้อง อ่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึง ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ต้องอย่าสับด้วยพี่น้อง <laughs> อือ พี่น้องจ๋า พี่น้อง กินมะม่วงนะกัน กินมะม่วงด้วยกันนะคะ เนี่ย อืม มาเด้อพี่น้อง กินมะม่วงด้วยกันจ้ะ มาเด้อพี่น้อง กินมะม่วงด้วยกันจ้ะ <coughs> ซื่นเลยพี่น้อง ชัดเจนบ่พี่น้อง อืม ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง อืม ครับ อืมกินนะ <coughs> ซื่นเลยพี่น้อง ต้องอย่าแซ่บด้วยพี่น้อง <laughs> อือพี่น้องจ๋า ต้องอย่าแซ่บด้วยพี่น้อง <laughs> อือ พี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้อง กินมะม่วงด้วยกันจ้ะ ต้องอย่าแซ่บด้วยพี่น้อง พี่น้องจ๋า ดึงจนรุดจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายดึงจนรุดอ่ะโอ้ยเนาะเอามาเอามามาอันนี้นี่นี่ อืมกินนะชัดเจนบ่พี่น้อง อืม ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง อืม ครับ เนาะ ยายตึงพามากินมะม่วง พริกกับเผ็ดได้ใจ มะม่วงกับเปรี้ยวได้ถึงใจจ้ะพี่น้อง สุดยอด อืมกินนะดึงจนรุดจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายดึงจนรุดอ่ะโอ้ยเนาะเอามาเอามามาอันนี้นี่นี่ เนาะ ยายตึงพามากินมะม่วง พริกกับเผ็ดได้ใจ มะม่วงกับเปรี้ยวได้ถึงใจจ้ะพี่น้อง สุดยอด อืม ต้องอย่าแซ่บด้วยพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ๋า ยายตึงบ่ได้เอาน้ำมากินน้ำที่พี่น้อง ชัดเจนบ่พี่น้อง อืม ครับ